ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับผมนะ ฝากกันไปด้วยนะครับผมมื้อนี้ก็ มีน้องๆมาหามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เลยเฮ็ด อ้าวนี่เบิ้งไงโพน นี่คือเครื่องใน ลำไส้หมูครับใส่อ่อนครับใส่อ่อน มื้อนี้ที่มากินให้เบิ้งคือเก่าละครับแต่ว่ากินบ่คือบ้านคือเมืองเนาะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย True Move S 4G Plus นะครับผมบอกเลยวันนี้เขาสนับสนุนจากเป็นทางการนะฮะ คิดค่าโฆษณาให้ผมด้วยนะ <laughs> เบิ้ง บางทีหอยเบิ้งเนี่ยมันเป็นยังไงเอ๊ะ เรามีทุกผักครับเราไม่ฮิครับผมไม่ฮิฮะผักเนี่ย ได้ทุกผัก ออกเลยนะฮะ
น้ำซ่าดิน้ำซ่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผักเผือกก่อนนะ ใครที่กินจังใดบ่รู้ครับแต่ว่าผมที่กินจังซี่ เบิ้งครับเบิ้งน้ำจิ้มเพิ่นก่อนเนี่ยบ้า ฝีมือแท้ๆบอกเลย อย่าไปซื้อกินครับเฮ็ดกินดีกว่า มันก็ส่งอยากเหนียวอย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมนะ ปานหมากฝรั่งครับ <laughs> บ้าน้ำจิ้มของเขาเด็ดดีครับแต่ว่ากินแล้วก็อย่าลืมครับผม นะ
น้ำซ่า
เครื่องดื่มก็สนับสนุนโดยอาซาฮี นะ ของก็ดีจริงๆเลย โอ้เมื่อกี้นี่คากหลายครับนะเบิ้งตอนนี้ครับเบิ้งตอนนี้ คือจากสีใหม่มันไม่ได้ใหม่ครับอันนี้ มา ซอนเซินบ่ใส่แล้วครับมือเพียวๆนี่แหละ คักหลาย หุ่นตัว ไม่ค่อยอยากว่าอะไรครับหิว หิวครับหิว เนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินอยากหยังก็ลองซื้อมาเบิง ผมจะบอกสูตรคร่าวๆเอาไปต้มเอาไป หมักจังใดก็เดี๋ยวเบิงอีกคลิปหน้าเนาะค่อยว่ากันเรื่องของสูตรนะครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ นะ อย่างนี้เลยครับผม สำหรับท่านใดที่สนอกสนใจก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดใครก็กดครับ อย่าลืมนะฮะ คักครับคักหลาย กินคนเดียวเนี่ยมัน บ่แซ่บนะมันต้องกินหลายๆคนนะครับพี่ดีแซ่บผมบ่ เลยเมื่อหน้าเฮ็ดคลิปกินหลายๆคนดีกว่า เนาะ ผมอยากเบิ่งอยากเห็นก็ อย่าลืมครับติดตามมันกดไปเลยกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะสั้นเข้าไปสั้นละครั้งกัน ผักข้าวสด สดใหม่ทุกวันทุกวันต้องกินตับนะครับผม จริงๆเนี่ยผมมักผักแพรวหลายนะแต่บ่มี เกือบแล้ว เนาะท่านผู้ชม เบิ่งน้ำจิ้มเพิ่นดูเนี่ยพูดนะเพิ่นเทศให้ผมกินไหม บ้าโอ้ย คัก เบิดเมืองอยู่หมองนี้ละนี่ ที่ไปกินหยังกะยาครับอย่าลืมน้ำจิ้ม ของแท้ครับของแท้ ยังไงก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ